สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆของวันที่ 12 เดือนธันวาคมนะท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่คลองหลอดครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะมาก่อนนี้ประมาณสัก10นาทีครับ คนจรคนไร้บ้านตรงนี้อยู่เยอะมากครับนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเทศกิจนะครับเขามาไล่ครับมาไล่ให้คนจรเนี่ยออกไปครับ แต่ทุกคนครับปัญหาก็คือก็ยังเป็นปัญหาก็คือเห็นไหมครับ มีขวดพลาสติกนี่ครับขยะโฟมกล่องโฟมกล่องอาหารนี่ครับคือเขามีถังขยะทิ้งท่านผู้ชมเห็นครับตรงข้างกำแพงวัดครับจะมีถังขยะเอาไว้ให้กับคนที่ ต้องการทิ้งขยะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดก็คือคนจรคนไร้บ้านเหล่านี้ครับเขาก็จะอาศัยคลองตรงนี้ในการ ซักล้างเลยครับแล้วก็ทำความสะอาดครับแล้วก็เศษกล่องอาหารขวดพลาสติกนะครับก็จะทิ้งที่คลองเช่นกันนี่ครับเห็นไหมฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยมาดูครับเป็นนวัตกรรมแห่งใหม่นะครับที่กรุงเทพมหานครนำเข้ามาจากต่างประเทศครับเป็นเครื่องนับขุดลอกคลองนะครับนี่ครับเป็นแบบใหม่เดี๋ยวเป็นยังไงครับจะพาทุกคนไปดูกันครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเห็นนี่ครับเป็นการบำบัดน้ำเสียของคลองหลอดนะครับเป็นรูปแบบใหม่นะทุกคนเขาจะไม่ใช้รถเครนตักนะครับนี่ครับจะใช้การดูดนะครับดูดโคลนดูดดินขึ้นมาข้างบนนี่ครับนี่ฮะแล้วดินส่วนนี้นะครับก็จะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ใช่ไหมครับที่ ไปปลูกต้นไม้ไปทับถมที่ได้อ๋อเป็นแบบใหม่ใช่ไหมครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย เขาจะทำอย่างนี้ทั่วคลองกรุงเทพมหานครเลยไหมครับ
เป็นโครงการอยู่ครับ
โครงการก็คือขุดลอกมันแบบนี้ทั่วไปเลยต่อไปจะไม่ใช้รถเครนตักแล้ว
แต่เพราะว่าบางจุดมันจะเข้าไม่ได้ไงรถแมคโครมันเข้าไม่ได้มันเล็ก
ผมว่างี้ดีกว่านะครับดูง่ายกว่าอ๋อโอเค
มันแคบ มันแยกดินกับน้ำออกจากกันเลยไงน้ำก็
อ๋อนี่ครับเป็นระบบแบบใหม่ครับการดูดโคลนขึ้นมาครับเขาบอกว่ามันจะดีกว่าการที่ใช้รถ
เต็นท์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดบอกไว้
อ๋อขอบคุณมากครับนะครับเขาว่านี่ครับเป็นระบบใหม่ก็คือการ บำบัดน้ำเสียแบบใหม่ครับก็คือจะไม่ใช้ยกรถเครนนะครับ ยกโคลนยกดินขึ้นมามันจะทำให้น้ำมันขุ่นแล้วก็มันจะมีทั้งเศษดินเศษน้ำขึ้นมาแต่ว่าการดูดโคลนขึ้นมาแบบนี้ครับมันจะ ง่ายแล้วก็มันก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับนี่ครับดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะมีพวก อินทรีย์ธาตุต่างๆสามารถนำไปปลูกต้นไม้หรือทำอย่างอื่นได้ครับนี่ครับก็จะลดขนนี่ครับนี่ครับรับขนดินตรงนี้ไป ให้ยังส่วนอื่นน่าจะเป็นการปลูกต้นไม้หรือถมดินในส่วนอื่นนี่ครับ เป็น นวัตกรรมแบบใหม่นะครับแล้วก็ไทยเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำแบบนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือทั่วคลองกรุงเทพมหานครครับก็จะใช้การนี่ครับการดูดโคลนขึ้นมาแบบนี้ครับตลอดไปเลยครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเนี่ย นี่ครับรถขุดดินนี่ครับขนดินไปแล้วนี่ครับ ไปดูข้างในทุกคนนี่ครับนี่ครับ เห็นภาพไหมครับนี่ครับก็จะใช้นะครับเครื่องจักรดูดนะครับดูดโคลนขึ้นมานะครับจากใต้ดินตรงคลองนี้ครับจะไม่ใช้รถเครนเช่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับทุกคนครับ โหเป็นการทำที่ทันสมัยมากนี่ครับตารางคำนวณตะกอนเลนที่ขุดขึ้นมาได้นะครับเทียบกับคิวที่รถขุดตักดินปกตินะครับรถปกตินะครับ จะได้ประมาณ130คิวเปียกนะครับอันนี้จะได้ประมาณ10คิวแห้งนะครับการเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบว่าเขาคำนวณกันยังไงครับแต่จะให้ดูรายละเอียดข้อมูลคร่าวๆทั่วไปครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นดินปกตินะทุกคนนะครับนำไปทิ้งคันละ5คิวครับนี่ฮะ <coughs> นี่ครับ5คิวแต่ถ้านำไปทิ้งนี่ครับคันละ5คิวเหมือนกันครับแต่จะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับทุกคนรายละเอียด ประโยชน์ที่นำไปใช้ได้ครับดินน้ำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับได้น้ำสะอาดคืนสู่ธรรมชาติครับลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งประหยัดเวลาในการเดินทางแล้วก็เพิ่มอัตราการขยายน้ำระบายน้ำในคูคลองให้สะดวกมากขึ้นครับ สามารถแยกวัสดุที่นำไปใช้ ประโยชน์ได้เช่นดินและทรายออกจากเศษขยะที่ปนมากับการขุดลอกนี่ครับ ข้อดีของการที่ดูดโคลนขึ้นมาครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับ In Shenzhen
Shenzhen. Yeah, but older generation.
where?
China.
Oh, in China.
Yeah.
It's a new generation, the new models.
Newest model is now first in Asia. It's in Thailand.
In Thailand here.
Thailand is first.
This from Switzerland, right? โอ้ทุกคนดีครับ
Switzerland, yes.
Thank you so much. ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เป็นห้องเครื่องควบคุมนะครับการดูดโคลนแบบนี้ครับทุกคนนะครับประเทศไทยเป็นเจ้าแรกนะครับที่นำเข้ามานี่ครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะมีที่ประเทศจีนครับแต่จะเป็นแบบ แบบรูปเก่าครับเป็นแบบโมเดลแบบเดิมๆครับแบบเก่าแต่ว่าถ้าโมเดลแบบใหม่แบบนี้ครับประเทศไทยเป็นเจ้าแรกในเอเชียครับแต่ซึ่งในยุโรปครับเขาทำกันมานานแล้วทุกคนนะครับเขามีกันมานานแล้วครับแต่ว่าในเอเชียนะครับประเทศไทยคือเจ้าแรกที่นำเข้ามาจะให้ดูนะครับก็ข้อดีก็จะทำให้น้ำในคลองบ้านเราทุกคลองนะครับ สะอาดแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ขึ้นเยอะเลยครับทุกคนนะครับ ครับอันนี้คือผมสอบถามนี่ครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่ staff นะของจากสวิสนะครับ เครื่องนี้นะครับทุกคนนะครับเครื่องนี้นะครับบ้านเราซื้อมานะครับคนซื้อมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับด้วยกันจำนวน2เครื่องครับ2เครื่องนี้ครับก็จะทำการนะครับขุดลอกคลองทั่วกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนนะครับก็เราดูครับถ้าเกิดอนาคตนะครับถ้าเกิดมัน work หรือมันดีขึ้นนะครับเขาก็น่าจะมีการซื้อเพิ่มเข้ามาอีกเพราะว่าบ้านเราครับไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครครับที่มีคลองแบบนี้ครับ มีทั่วไปเลยครับก็เป็นเรื่องดีครับที่จะมีเครื่อง ทำความสะอาดคลองแบบใหม่เลยครับดูดโคลนขึ้นมานะครับ ดูดโคลนขึ้นมาแล้วดินนะครับทุกคนดินที่เขาขุดขึ้นมานะครับก็สามารถนำไปปลูกต้นไม้ทำอะไรได้เยอะเพราะว่ามันจะมีพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆที่สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ได้งามครับนี่ครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับทุกคนเห็นไหมฮะโอ้โห เนี่ย ครับโดยภาพรวมนะครับคลองนี้ก็ยังใสสะอาดนะครับแล้วก็น่าเดินเห็นไหมครับที่นี่สะอาดมากเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ โอ้โฮก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับทุกคนการที่เรามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานำมาใช้ในบ้านเราซึ่งในยุโรปครับเขาก็ใช้กันมานานแล้วครับแล้วบ้านเราในเอเชียนะครับก็เป็นประเทศแรกๆครับที่นำเทคโนโลยีนะครับในการขุดลอกคลองนะครับแบบดูดโคลนขึ้นมานะครับมาใช้ในบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเขาบอกว่าเขาก็จะ ทำการขุดลอกนะครับไปทั่วๆของกรุงเทพมหานครเลยครับเพียงแต่ว่าคลองหลอดนี้เป็นคลอง เขาเรียกว่าเป็นคลองแรกครับคลองสาธิตที่จะทำการขุดลอกขึ้นมาครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูนะครับตั้งแต่ตรง หัวมุมถนนรัตนโกสินทร์ไปถึงปากคลองตลาดเลยครับแต่ว่าภาพรวมของคลองหลอดนะครับ สวยงามแค่ไหนครับผมคิดว่านะครับหลังจากที่เขาขุดคลองเอาโคลนออกเสร็จแล้วครับนี่ครับ น้ำน่าจะใสขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับคือตอนนี้นะครับการขุดลอกคลองที่นี่ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นครับนี่ครับการขุดลอกก็แค่ตรงจุดหัวถนนตรงนี้เองครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เขาน่าจะขุดไปเรื่อยๆครับจนถึงแถวแถว ปากคลองตลาดเลยครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่ที่ผมเพิ่งทราบมาวันนี้เช่นกันว่านี่ครับเรามีเครื่อง ดูดโคลนนะครับของ ทางประเทศทางยุโรปครับนำมาใช้ที่บ้านเราแล้วเราไม่ได้แบบเช่ามานะทุกคนเราซื้อมาเลยครับซื้อมาด้วยกัน2เครื่องเลยแล้วก็นี่ครับ จุดที่เราจะทำการขุดลอกนะครับขุดแรกคลองแรกนี่ครับก็คือนี่ครับคลองหลอดนี่ครับโอ้เดี๋ยวถ้าเกิดการขุดลอกเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมผมจะพาทุกคนมาอัปเดตอีกทีนึงว่าการที่เรามีเครื่องดูดโคลนนี่ครับ เข้ามาใช้แล้วหลังจากเสร็จแล้วครับคลองนี่ครับจะสวยงามแล้วก็น้ำจะสะอาดแค่ไหนครับทุกคน ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยครับก็จะมีเทศกิจหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกทมนะครับมาคอยตรวจตานะครับสำหรับคนไร้บ้านนะครับคือจริงๆก็คือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะแก้ได้ลำบากมากครับเพราะว่ามันคนไร้บ้านจำนวนคนไร้บ้านมันเยอะมากจริงๆครับแล้วเขาก็มาสร้าง ความเดือดร้อนแล้วก็บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนก็ไม่รู้ ที่จะรักษาความสะอาดในแม่น้ำลำคลองให้มันดูสะอาดครับจะเห็นไหมมีกล่องโฟมอย่างเงี้ย กล่องโฟมกล่องพลาสติกต่างๆนะครับทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนี่ฮะ ก็นี่ครับทำให้นี่ครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องมาคอยตรวจตาดูแลความสะอาดครับ โอ้ทุกคนอากาศตอนเย็นช่วงนี้นะครับเย็นสบายมากนะฮะ ก็ อย่าเพิ่งไปซีเรียสเลยนะครับเนาะทุกคนก็คิดว่าค่อยเป็นค่อยไปครับนี่ครับการปลูกฝังหรือว่าให้จิตสำนึกที่ดีต่อคนนะครับมันต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยๆผมคิดว่านะครับโดยภาพรวมครับคลองหลอดตรงนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นมากพัฒนาขึ้นมากเลยครับนี่ฮะ สวยงามมากทุกคนสะอาดด้วยครับนี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นครับนี่ฮะ ตามที่ก่อนคลิปหน้านี้ครับผมนำเสนอนะครับเขาจะมีเรือนะครับของกรุงเทพมหานครครับทำความสะอาดนะครับ รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายครับวันละ 2-3 รอบครับนี่ครับแต่ขนาดว่าทำความสะอาดทุกคนขยะก็ยังมีครับกล่องโฟมกล่องพลาสติกก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ต้นขนุนอันนี้คือเป็นต้นขนุนที่ปลูกขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นขนุนเก่านะครับอันนี้เป็นต้นขนุนที่เพิ่งเปิดใหม่ครับ ก็ถือว่า ต้นขนุนนะครับมันก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลแล้วก็2ก็คือใบมันจะโดกหนามันก็ ให้ร่มเงานะครับสำหรับคนเดินไปผ่านไปผ่านมาได้ดีเลยครับนี่ฮะ โอ้ บรรยากาศน่าเดินเล่นช่วงเย็นครับอากาศช่วง ตอนเย็นของวันนี้ก็ไม่ถึงกับร้อนมากครับนี่ครับช่วง 5-6 โมงเย็นตอนนี้ฮะ โอ้ยอันนี้รู้สึกดีใจมากทุกคนที่กรุงเทพมหานครนะครับมีเครื่อง ขุดลอกคลองแบบ ใหม่ครับนำเข้ามาใช้ที่บ้านเรานะครับ ต่อไปนะทุกคนบ้านเราก็จะมีคลองสวยๆน้ำใสๆนะครับเกิดขึ้นนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับนี่ครับ ขออย่างเดียวครับทุกคนขอให้ คนไทยทุกคนนะครับมีจิตสำนึกนะครับในการที่จะดูแลรักษาความสะอาดครับรู้จักที่จะทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูนะครับเดินไปเรื่อยๆจนถึงแถวปากคลองตลาดเลยครับว่าคลองหลอดของวันนี้ครับช่วงปลายปีนะครับจะดูสวยงามแค่ไหนครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันครับทุกคนหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำการ ขุดโคลนนะครับ ขึ้นมาจนทั่วคลองหมดคลองนะครับ น้ำที่นี่ครับมันจะใสขึ้นเยอะไหม มาดูด้วยกันเลยครับ คลองหลอดนี้ก็เป็นการขุดสร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์นะทุกคนนะครับตั้งแต่ในสมัยช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ คลองหลอดนะครับก็จะเชื่อมตั้งแต่สะพาน <coughs> น่าจะเป็นสะพานแถวๆ สะพานปิ่นเกล้าครับนี่ครับเข้ามายังเขตของพระนครตรงนี้ครับแล้วก็ ยาวทะลุนะครับไปยังปากคลองตลาดนะครับนี่ฮะก็ไปโผล่ทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฟากหนึ่งเช่นกันครับ ให้ดูปลาครับทุกคนเห็นปลาไหมครับ น้ำก็ถือว่าใสนะครับใสสะอาดเลยครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมจุดที่สวยอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มาเดินเที่ยวนะครับก็คือนี่ครับคลองหลอดอยู่ใน ระหว่างของนี่ครับตึกกระทรวงกลาโหมตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สวยงามมากเช่นกันนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับทุกคนเป็นช่วงหน้าหนาวบ้านเราเนาะนี่ครับใบไม้ก็จะร่วงลงมาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ แต่ภาพรวมนะครับทุกคนสวยมากบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมครับสวยงามจริงๆเลยเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ยิ่งถ้าเรานะครับมี เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นมาในการขุดลอกครับน้ำ คลองทุกคลองบ้านเราครับน่าจะใสขึ้นอีกเยอะเลยครับ ผมเดินมาเรื่อยนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ในส่วนนี้อยู่ตรงแถวๆบริเวณกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะมีปลูกต้นเฟื่องฟ้านะครับรอบๆคลองครับเห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ครับต้นขนุนนะครับนี่ครับ ก็ทำการปลูกขึ้นมาใหม่ครับสวยงามเลยครับเนี่ยกำลังโต เห็นไหมครับสะอาดมากเลยครับทุกคนนี่ครับนี่ตรงนี้ฮะส่วนนี้ฮะ หนึ่งที่มันสะอาดกว่าตรงต้นถนนนะครับ ตรงต้นคลองนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้ครับจะไม่ค่อยมีคนไร้บ้านนะครับ มาอาศัยหลับนอนครับนี่ครับก็ทำให้นี่ครับ จะไม่ค่อยเห็นพวกขยะมูลฝอยเท่าไหร่ครับอยู่ในคลองฮะ โอ้ทุกคนอากาศช่วงเย็นสวยงามมากจริงเลยนี่ครับ ผมคิดว่านี่ครับคลองหลอดนี่ครับเขาปรับปรุงแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ แต่ว่าเขายังคง รูปลักษณ์เดิมก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายครับ แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือนี่ครับการทำให้มีพื้นที่สีเขียวครับเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้คลองครับมันดูสวยงามแล้วก็น่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับเนี่ยฮะ ระยะทางนะครับจาก ตรง หัวถนนตรงคลองตรงโรงแรม รัตนโกสินทร์นะครับมายังปากคลองตลาดนี้ ผมคิดว่ากินระยะทางประมาณเกือบๆ3 กิโลนะทุกคนเนี่ย ถือว่ายาวมากครับยาวพอสมควรเลยนะครับ ก็วันนี้ครับจะพาทุกคนไปดูเรื่อยๆครับนี่ครับไปจนถึงปากคลองตลาดเลยครับว่าตรงแถวๆปากคลองตลาดครับ เขาจะมีการทำ ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ขุดลอกคลองให้มันดูสวยงามแบบนี้ไหม ดูครับสวยงามไหมครับนี่ฮะ แอดมินไม่ได้มาอัปเดตที่นี่นานมากแล้วครับนี่ครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ห่างหายไปนานก็มาให้ดูบรรยากาศครับของคลองหลอดวันนี้ครับ จะให้ดูนะครับช่วงเย็นๆนะครับ วัดนี้ครับ ที่อยู่ข้างคลองหลอดตัวนี้ก็สวยงามมากทุกคนเห็นไหมครับ เจดีย์ทองพอสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์นะครับ มันจะดูสวยงามโดดเด่นมากครับนี่ครับ อันนี้ก็คือวัดราชบพิตรนะครับ สถิตมหาสีมารามครับนี่ครับเป็นวัดนะครับ ในสมัยของรัชกาลที่5นะครับ ท่านทรงสร้างไว้ครับนี่ฮะ เป็นวัดประจำสมัยของรัชกาลที่5นะครับเนี่ยสวยงามมาก เดี๋ยววันไหนว่างๆแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะครับมาไปรีวิวนะครับว่า วัด ราชบพิตรสถิตมหาสีมารามครับมีความสวยงามแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาเที่ยวคลองหลอดก่อนนะครับ วัดนี้สวยงามมากจริงครับ แล้วก็ จะไม่ค่อยมีชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเท่าไหร่ครับนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบมากเลยครับ ต้นยางนาก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะมีอายุ ยาวนานพอสมควรเลยครับนี่ฮะ สะพานเห็นไหมทุกคนสะพานแดงตรงนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับ คนทั่วไปก็ยังใช้สัญจรอยู่นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ เพราะว่ามันผุพังไปมากแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับก็เป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดคลองในพื้นที่ 50 เขต 50 คลองนะครับ เฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับทุกคนเห็นไหมครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาก็หมายถึงว่านะครับจากขวามือตรงนี้ครับนี่ครับไปยังสะพานปิ่นเกล้าครับคลองก็ทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนของสะพานปิ่นเกล้าครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับก็ยาวไปที่บอกว่าเกือบ3 กิโลครับไปโผล่แถวแถว ปากคลองตลาดครับซึ่งตรงนั้นก็จะไปโผล่ที่แถวๆท่าเรือราชินีครับก็ทะลุไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเช่นกันครับ สวยงามไหมทุกคนนี่ครับอากาศตอนเย็นสวยงามมากเลยนี่ครับ ครับนี่ครับทุกเช้าๆนะครับทุกเช้าๆหรือช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับคอยนะครับคอยวิ่งเรือนะครับเก็บกวาดขยะถุงพลาสติกกล่องโฟมต่างๆครับรอบๆคลองหลอดนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ก็อาจจะมีเศษใบไม้แห้งที่มันร่วงลงมาบ้างครับแต่ว่าในภาพรวมนะครับขยะพลาสติกก็ค่อนข้างที่จะมีไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่ครับมีบ้างครับทุกคนไม่ใช่ไม่มีเลยครับก็มีครับ แต่ก็น้อยครับน้อย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปยัง แถวๆปากคลองตลาดนี่ครับเห็นไหมครับขยะนี่ครับก็ยังมีให้เห็นนี่ครับเห็นไหมครับ ครับอันนี้เป็นเวลาจะ5 โมงเย็นนะทุกคนเห็นไหมครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับก็ยังนี่ครับ ทำการปัดกวาดขยะอยู่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ เครื่อง ลอกคลองนะครับทุกคนก็จะลอกคลองนะครับยาวมาจนถึงตรงนี้เลยครับทุกคนนะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับเกือบๆหลายอาทิตย์เลยครับ <laughs> เราไม่รู้ process การเขาทำกันยังไงบ้างแต่คือเขาจะค่อยๆนะครับขุดลอกโคลนนะครับที่อยู่ใต้คลองครับออกมาครับมาไว้ข้างบนให้มันแห้งพอมันแห้งเสร็จนะครับเขาก็จะใช้รถขนนะครับไป ทิ้งยังที่อื่นหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่นการไปถมที่การไป ปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าดินข้างล่างครับมันจะมีแร่ธาตุสูงมากครับคือเหมาะสำหรับ ที่จะปลูกต้นไม้ฮะ ตอนนี้ผมใกล้ถึงปากคลองตลาดแล้วครับทุกคนจะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ครับพอคลองมันดูสวยงามนะครับคนก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติครับเข้ามาเที่ยวชมเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามจุดหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับสวยงามมากเลย
Ton appareil photo?
แอดมินไม่เคยพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับในส่วนของคลองหลอดนะครับ ที่เชื่อมทะลุไปยังปากคลองตลาดนะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ น้ำที่คลองนี้นะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับที่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่ผันมาจากเจ้าพระยาครับ แล้วก็คลองนี้ก็ทะลุ ทั้งสองฟากฝั่งเลยครับ ฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวามือฝั่งนี้หรือว่าฝั่งซ้ายมือครับ ก็ไปทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันฮะ ความกว้างของคลองหลอดนะครับ อาจจะดูกว้างกว่าคลองโอ่งอ่างนะครับทุกคนนี่ครับคลองโอ่งอ่างก็เป็นคลองหนึ่งครับที่ขุดสร้างนะครับ โดยฝีมือมนุษย์ครับฝีมือคนบ้านเรานะครับ แต่ความกว้างแล้วคลองหลอดจะดูกว้างกว่าครับนี่ฮะ ภูมิทัศน์ก็แตกต่างกันครับทุกคนคลองหลอดก็จะอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพลุกพล่านมาก ไม่ค่อยจอแจมากครับนี่ฮะ ตึกรามบ้านช่องก็อยู่ห่างจากคลองครับ แต่ถ้าเป็นคลองโอ่งอ่างครับ คลองโอ่งอ่างก็จะเป็นทะลุคลองไปชุมชนแถวๆย่านคนจีนแถวเยาวราชแถวบุรพาครับแถวแถวเขต บ้านหม้อครับ แต่ว่าตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะแบ่งแยกกันชัดเจนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็สวยมากเพียงแต่ว่าผมคิดว่านะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีการปรับภูมิทัศน์ เท่ากับตรงต้นคลองครับ แต่ระดับน้ำหรือว่าความสะอาดก็ไม่ต่างกันเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ สะอาดมากนี่ฮะ จะให้ดูครับ นี่ครับ โอ้สวยงามจริงเลยทุกคนเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเดินมาถึงปากคลองตลาดแล้วครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ครับก็จะมีนะครับผมว่านี่นะครับทุกคนเป็นสวนสาธารณะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับคนที่มาเดินซื้อของเดินเที่ยวนะครับ สวยงามไหมครับ ทุกคนสวยงามมากเลยเนาะ นี่ฮะ ยิ่งถ้าเกิดเขาทำการเอาโคลนอยู่ข้างล่างนะครับออกมานะครับให้หมดนะครับ ผมคิดว่านะครับคลองหลอดนี้ก็จะเป็นคลองหนึ่งที่สวยงาม แล้วก็ใสสะอาดมากเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือผมไม่เคยพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเดินมาเรื่อยๆครับ ผมเดินมาเกือบๆ3 กิโลครับ จากโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับมาที่นะครับปากคลองตลาดนี่ครับ สะอาดมากเลยทุกคนนี่ครับ ก็สำหรับ FC บางท่านนะครับที่เคยอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมที่นี่เป็นเวลาหลายปี ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่าขนาดผมนะครับมาอยู่กรุงเทพหลายปีครับ ผมก็ยังเห็นความเปลี่ยนแปลงของคลองหลอดนะครับขึ้นเยอะมากเลยนี่ครับดูสะอาดมากแล้วก็สวยงามจริงๆเลยนี่ครับถ้าข้ามตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นปากคลองตลาดครับ แล้วก็นี่ครับทะลุไปตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับทุกคนนี่ครับประมาณเกือบๆ100 เมตรนี่ครับจะให้ดูวิวบรรยากาศของที่นี่นะครับนี่ครับในช่วงเย็นๆนี่ครับว้าวอ๋อนี่เขาเรียกสวน15 นาทีครับนี่ครับเขตพระนครนี่เขตพระนครคลองคูเมืองเดิมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ คลองหลอดนะครับในเดือนธันวาคมนะครับ ก็ยังดูสวยงามมีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากครับทุกคนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ก็คือนี่ครับเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆครับในการใช้เครื่องดูดลอกคลองครับไม่ต้องใช้รถแมคโครครับมาขุดเอาดินออกจากคลองให้มันน้ำมันเสียแล้วก็มันเกะกะพื้นที่แล้วครับทุกคนเพราะว่าเทคโนโลยีที่เขานำเข้ามานะครับเป็นเทคโนโลยีจากยุโรปครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นการดูดโคลนจากข้างล่างนะครับออกมาใส่รถแล้วก็ทิ้งข้างนอกเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับนี่ฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็คงต้องจบเพียงแค่นี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้ามีสิ่งไหนที่แอดมินพูดไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ทุกคนครับมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ